สวัสดีครับณเศรษฐ์สิริอุปพงศ์นะครับ แล้ววันนี้เรามารีวิวรอกนะครับ ISO เช่นเคยนะครับ ISO REEL นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ Shimano BBX 800 นะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูว่า นะกล้องเห็นไหมนะฮะ เป็นลายเซ็นนะฮะ อ๋อไม่ใช่ลายเซ็นนะ สักอย่าง เป็นตัวหนังสือนะฮะนี่ตรงแขน นะสวยดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเบอร์800นะครับ ก็ตก พวก จริงๆก็ตกอีคุดได้นะครับนะไม่ได้เล็กเกินไปนะ น้ำหนักพอดีนะฮะ ไม่ได้เบาเหมือนรอก แบบตีเหยื่อปลอมอะไรเงี้ยนะแต่เบอร์เล็กนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็น ยังไงดีเอ่ยรอกที่ มี option เสริมดีกว่าครับคือไม่เหมือนกับรอก ไม่เหมือนกับรอกตัวอื่นธรรมดานะฮะตัวนี้ก็นะ ปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังนะฮะแล้วก็สับสวิตช์ท้ายนะฮะ เดินหน้าอย่างเดียว นะฮะเห็นเสียงฟรีไหมฮะเสียงแก๊สแก๊สนะฮะ ตัวนี้ จะมีเสียงเวลาเรากดกระเดื่องเบรกนะครับแล้วเราก็หมุนไปข้างหน้า นะครับ เวลาปลาสู้ เราเบรกนะครับ ปึ๊บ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  แต่เวลาเราอัดปลาโดยที่เรายังกำเบรกอยู่เนี่ยครับ มันมีเสียงนะ ปึ๊บปึ๊บ สปูน เดี๋ยวนะ เป็น น่าจะเป็น ที่ไม่ใช่โลหะครับน่าจะเป็นพวก พลาสติก ABS หรือกาไฟอะไรเงี้ย ผม ยังมองวัสดุไม่ผ่านแล้วก็ ข้างในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ รุ่นนี้ไม่มีสปริงนะครับ ข้างในนี้ นะครับ ข้างบนเป็นปุ่มกดธรรมดา นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีลายฮะรอกรุ่น แบบเก่าๆมีลาย สวยๆเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มีลาย นะฮะสวยดี แขนพับ แขนพับกดด้านข้างนะครับแล้วก็พับ นี่ปุ่มนี้ น็อตเป็นไม้ รอกตัวนี้ก็สมบูรณ์ ถือว่าจริงๆรอกอย่างถ้าให้ผมเอาไปตกนะตัวเนี้ย เหมาะกับพวกสลิดหินอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมันนะ เวทคันสัก1หรือ 1.5 อะไรเงี้ยแต่1ดีกว่าถ้าเล่นสลิดหินนะ มัน เนี่ยผมชอบตรงที่นะครับมี ฟังก์ชัน คือมันจะไม่เหมือนกับ ตัวอื่นๆทั่วไปฮะมันก็จะมีลูกเล่นนะที่มีเสียง ก็เบรกอย่างนึบเลย <coughs> น่าหามาไว้ใช้นะครับ Shimano BBX 800 นะครับ เบอร์ 800 เป็นรอก ISO ที่ ไม่เล็กจนเกินไป ถามว่าเล็กไหมเล็กครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเราตก ISO จุสายเนี่ยมันไม่ต้องเยอะหรอก <laughs> นะมันไป สู้กับปลายคัน ที่อ่อนๆนะครับ โอเคจบ กับ Shimano BBX 800 อ๋อตัวนี้นะครับลืมอ่านเพิ่มนะ4 ball bearing นะลูกปืน4ลูกนะ เรื่อนดี อ่ะโอเค ซื้อ ครับก็ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ <laughs> ว่า อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ ได้รับชม คลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะฮะจะได้เตือนไปที่ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่กด Subscribe ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เวลาผมทำคลิปนะฮะหวังเพียงสิ่งนี้แหละครับ <laughs> รบกวนด้วยครับผมสวัสดีครับ